พอมึงอิ่มแล้วมาทันทีเลยเนาะ มาหาคน แสงดาว แสงดาว นี่ อิ่มแล้วนี่ อิ่มแล้ว เออ ไปแล้ว <laughs> แสงดาวอิ่มแล้วเหรอ ฮะ เออ อิ่มแล้วเว้ย เต็มที่ไปเลย เต็มที่ไปเลย ไปทีเนี้ยไปหาพี่ต้นไป หาพี่ต้นเด้อ นู่นพี่ต้น พี่ฝัน พี่นาคอยู่ด้วยกันน่ะ เขากินหญ้าอยู่นะ ไป อิ่มแล้ว อิ่มเองเลยเที่ยวเนี้ย อิ่มเอง <laughs> แสงดาว แสงดาว มองหาพ่อบัง มองหาพ่อบัง มองเหรอ มองตามเหรอ เดี๋ยวก็เดินตามนั่นน่ะ เดี๋ยวก็เดินตามตูดเขาต้อยต้อยต้อยอีก ไปไหม ไปไหม พ่อบังทำอะไร ไปดูไป ไป ไปดูพ่อบังไป พ่อบังทำอะไรน่ะ ไป ไป ไปดูไหม ไป ไป ไปดูพ่อบังไป พ่อบังทำอะไรสงสัย ไป ไปดูเด้อ ไป <laughs> ไป กินอิ่มแล้วเอาไป อีหน้าดำตูดดำเว้ย บอกให้ไปก็ไป เออ ไปดูพ่อบังล้างกระบะไป <laughs> เรียกก็มา บอกก็ไป จะกินน้ำกระบะ ฝนก็ไม่ยอม แจ่มจันทร์ก็ไม่ยอม เพราะว่าเกลือใส่นิดๆ มันเค็มนะ มันเลยกินดี บอกให้ไปกินสระ ไม่อยากไปกิน เต็มทุกลูกแล้วสระนะ แต่สระใกล้ๆ เถียงนี่เมื่อวานพ่อสูบออกไปใส่ไว้สระนู้น เพราะว่ามันล้นสระแล้วมันคอกมันจะชุ่มๆ ชุ่ม ล้นออกมาใส่คอก แน่ ดูมัน โอ้ย เน่าเว้ย เน่าเว้ย เน่าน้อยเอ้ย